สวัสดีครับเพื่อนๆฮะนี้ผมจะมาแนะนำ กล่องข้อความ ถามตอบในเว็บบอร์ดนะครับ นะครับ ซึ่ง ติดตั้งไว้ให้กับทุกเว็บไซต์แล้วว่าใช้ยังไงครับ หลายคนยังไม่เคยคลิกเข้าไปแล้วลองถามตอบดู ลองคลิกเข้าไปในเว็บบอร์ดนะครับ นี่ฮะเว็บบอร์ด หรือ Q and A ถามตอบตรงนี้นี่ Q and A อ่า Q and A ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ก็คือไม่ต้องเป็นสมาชิกครับ สมมุติว่าจะคลิกเข้าไปที่เรื่องแนะนำ เรื่องแนะนำนะครับ เห็นไหมก็จะเจอคำว่าตั้งกระทู้ใหม่ ให้เราคลิกไปที่ตั้งกระทู้ใหม่นะครับ อ่า สมมติว่าผมเป็นบุคคลทั่วไป สังเกตว่ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะฮะ ก็ตั้งชื่อ แนะนำ นะแนะนำให้ตั้ง ถังขยะนะฮะสมมตินะครับ ติดตั้งถังขยะนะครับ ให้ติดตั้งถังขยะ ทาง ทางเข้าหมู่บ้าน สมมตินะครับ นี่คำแนะนำ เอาขออภัยนี่ชื่อนะ ชื่อ อันนี้ชื่อหัวข้อกระทู้ ชื่อผมอาจจะ อาจจะลองใช้ชื่อจริงก็ได้นะครับ นี่ก็เป็น แนะนำตั้งข้ามหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเราก็ตั้งกระทู้นี่ผมเป็นประชาชนมาตั้งกระทู้แล้วผมก็คลิกนี่ ต้องลองตั้งดูนะครับ ลองตั้งกระทู้ดูโดยที่ไม่ต้องล็อกอิน จากนั้นนะครับ จะสังเกตว่าเขาก็จะขึ้นว่าข้อความนั้นได้ถูก บันทึกแล้วนะครับ นี้เรามาดูข้างหน้า มันจะยังไม่เห็นว่ามีข้อความนะครับ เพราะว่าระบบเรามีการคัดกรองไม่ให้มีการโพสต์ สาธารณะ แต่ว่าต้องล็อกอินนะครับ นี่แอดมินล็อกอินนะครับ แอดมินทำการล็อกอินเข้าไป ทุกคนล็อกอินได้นะ ไม่ต้องสมัครสมาชิก นะครับ เราก็ล็อกอินเข้าไป นะครับ แม้เราก็จะมีข้อถ้าล็อกอินเข้าไปตรวจสอบก็จะมีคน โพสต์มาข้อความรอดำเนินการ มีข้อความรอดำเนินการเราคลิกเข้าไปก็จะเห็นนะครับ นะครับ ถ้าเราคิดว่าข้อความนี้มีประโยชน์นะครับ เราก็เลือกเลยครับ นะตรงนี้เราเป็นแอดมินนะครับ โอ้ข้อความนี้เป็นประโยชน์ เราก็เลือก เลือกว่าตรวจสอบกระทู้ที่เลือก ก็คือก่อนอื่นก็คือเราต้องทำการเลือกคลิกเข้าไปอ่านก่อน เนี่ยคลิกเข้าไปอ่าน อ่านแล้วเราก็ดำเนินการโดยการที่ว่าการดูแลเนี่ยก็คือตรวจสอบผ่านอนุญาตให้นำเสนอ คลิกเข้าไปนะครับ ตรวจสอบผ่านเพื่อให้ ให้นำเสนอได้นะครับ เราก็ อ่าพอนำเสนอเรียบร้อย เนี่ย
ใช่ใช่ที่แปะ
อ่าเขานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวเนี้ย under สคบ
เราก็ลอง logout ไป
ตัวเนี้ยก็คือมันจะมีหน่วยงานภาครัฐใช่ไหมครับ
ลองดูนะครับผม logout
แล้วก็ under สคบ under กระทรวงมหาดไทย แล้วก็ under
logout ไปเป็นผู้เข้าชม
ไอของฝั่ง ที่มันเป็นตำรวจปอทอ่ะ
นะครับ
ตัวนี้คือ under หมดเลย
ตอนนี้ก็คือ
under หมายความว่าคือถ้าเกิดเคยมีการโกงขึ้นมิจฉาชีพขึ้นหรือซื้อแล้วไม่ถูกใจขอ refund เงินคืน
ประชาชนทั่วไปก็สามารถที่จะมองเห็น กระทู้ นะครับ เรื่องแทนที่แนะนำได้หนึ่งเรื่องแล้วนี่ครับ
ก็ได้เราให้ refund
ก็เข้ามาอ่านได้
ว่าเขาไม่ชอบใจบริการใช่ป่ะเขาซื้อไปสองร้อยแล้วเขาบอกว่าเออเนี้ยไม่ชอบใจแล้วว่าขอคืนเงินก็คืนเงินทำแบบฟอร์มคืนเข้ามาแล้วก็เอาบิลนี้หารคืนสรรพากร
ทีนี้ ไม่มีใครสามารถตอบ คำถามกระทู้นี้ได้นะครับ เพราะคนที่จะตอบคำถามกระทู้นี้ได้ก็คือต้อง login นะ
แล้วเราก็เอาเงินคืนให้ลูกค้าเราก็ทำตาตั้งไปแต่ตัว partner ไม่รับผลกระทบเพราะว่าถ้าเขาซื้อไปแล้วก็คือคิดนะบิลแรกเพราะเราคำนวณกันแล้วว่าต้นทุน
แต่ login เป็น เป็นสมาชิกที่อยู่ข้างหลังที่ใช้อัปเดตเว็บนั่นแหละครับ เราก็ login เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ
ทีนี้ไทยอ่ะออกสองงวดลาวออกแปดงวด
นั้นก็จะ ได้ก็จะมองเห็นกระทู้
ไอ้ตัวเนี้ยก็คือสิบงวดแต่ตัวห้าร้อยบาทอ่ะออกหนึ่งร้อยสามสิบงวดต่อเดือน
นะครับพอมองเห็นกระทู้ปุ๊บก็ไป ไปทำไมครับตอบกลับด่วน นะครับ
ก็แปลว่าถ้าเขาเล่นเรื่องคอมเขาตามไป
ตอบกลับด่วนแล้วก็บอกว่าจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดก็ว่าไป
เขาก็จะรู้ นี่ไงเดี๋ยวเราให้ดูเนี่ยอันนี้คือหลอก
ตอบกลับ นะครับ เราก็ดู
อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เป็นหลอก
ตอบกลับด่วน
ใช่ ใช่
จะรีบ ดำเนิน การทันทีนะครับ
เอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดว่าจะ
ขอบคุณที่ให้แนะนำนะครับว่าไปก็ได้ครับขอบคุณที่
ถ้าเกิดจะรู้หมดก็คือมันจะมีข้อมูลส่งเลขให้ตอนเช้าทุกวัน
แนะ แนะนำอันนี้เจ้าของเว็บนั้นไปลบเองนะครับก็คืออันนี้ผม
ใช่ในไลน์ ใช่
ลองเข้าไป ไปลบดู
ลูกค้าก็แค่ add ไลน์แล้วก็จะมีข้อมูลส่งให้ลูกค้าพอส่งในไลน์
คุณที่ อ่านี่ครับ
ใช่ซื้อแพ็กเกจไป และและทีเนี้ยตัวแทนขายก็คือตัวแทนก็ขายแพ็กเกจไปแล้ว
เราก็ส่งข้อความ
มันจะมีแพ็กเกจ เวลาเขาเล่นเขาก็จะได้เลข
นี่นะครับส่งข้อความ
แต่ว่ามันจะมีแค่เก้า
ข้อความก็ได้รับการตอบกลับจากแอดมินเห็นไหมครับ
และอันนี้คืออัตราว่าถูก
ทีนี้เราไปดูข้อความแรก
ขีดขีด
อันนี้ก็ถามเองตอบเองนะ
ถูกขีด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  data ตัวเองมันก็จะ
นี่ถ้าเกิดเป็น เมื่อกี้เห็นมีบทความใหม่ขึ้นมาทำไมไม่ขึ้นก็คลิกแอดมินก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ
ในล็อต ก็แปลว่าคนที่เอาเลขข้อมูล
ลองคลิกเข้าไปดูแล้ว
จะซื้อรถ
อ๋อไม่ปรากฏแสดงว่าลบไปแล้วนะครับ
คือเขาต้องเป็นคนเลือกเอง
นี่การลบ
เราแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามัน
การการลบข้อมูลก็ไม่ยากอะไร
มันบอกแค่ว่า
วิธีการคือแอดมินก็สามารถล็อกอินเข้าไป แล้วก็ไปทำการลบ
พยักหน้า
อย่างเช่น
เสียง
เรื่องแนะนำใช่ไหมก็คลิกเข้าไปที่เรื่องแนะนำนะครับ
บอกว่าเลขหนึ่งมาเลขแปดมาเก้า เลขเจ็ดมาเลขหกมาเลขห้า
เนี่ยก็จะมี
เราแค่มาเรียงลำดับให้มัน
มีการถามตอบ
แล้วเราก็จับกลุ่มให้เขาเล่น
ก็คลิกเข้าไปดู
แล้วเราก็เอาสถิติมากั้นเลยว่าตัวเนี้ย
บทความไหนที่เราต้องการลบนะเราก็ทำไมครับ ไปที่การดูแลแล้วก็ลบ
ก็ไปซื้อ
นะครับ
อันนี้คือหลัก
ตัวนี้ก็เหมือนกันไปที่การดูแลแล้วก็ลบ
แล้ว partner เวลาขาย partner ก็จะมีลิงก์อยู่ในปลาย
นะ
แต่ข้างหลังมันจะมีลิงก์
ข้อมูลก็จะหายไป
พอกดเสร็จมันจะเป็นรหัส
นะ ทำการลบ
ก็เสร็จแล้วทีเนี้ยพอเขาซื้อแพ็กเกจอะไรก็ตามเขาซื้อตามว่า
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลก็ถูกลบ
ที่ห้าตัวตังค์ให้
ลบกระทู้ ลบกระทู้ไปเลยก็ได้ครับ ลบกระทู้ ข้อมูลก็จะหายไป เมื่อกลับไปที่หน้าหลักเรื่องแนะนำก็จะ ก็จะไม่มีแล้วเห็นไหมครับ เรื่องที่รอการอนุมัติอันนี้ นะ ไม่ปรากฏนี้ก็แสดงว่าอาจจะ โพสต์ที่ยังไม่ได้ตรวจสอบลองคลิกเข้าไปดู อ่า อ่าโพสต์เมื่อเร็วๆนี้ขอดูทำไมมันมีข้อมูลค้างอยู่ นะครับ ที่ว่าไม่ปรากฏ ลองดูล่าสุด นะลองดูล่าสุดนะครับ ที่ใส่มาทั้งหมด นะครับที่ใส่มาทั้งหมดมีไหม นะที่โพสต์เมื่อเร็วๆนี้มีไหมทำไมมันยังมีข้อมูลค้างนะครับ อ่านี่นี่ช่องทางและความคิดเห็นก็คลิกเข้าไปครับ นี่ก็เจอนะสองหัวข้อ เข้าไปลบสิครับเนี่ยคลิกเข้าไปแล้วก็ลบ นะคลิกเข้าไปแล้วก็ลบเนี่ยมีคนเข้ามาโพสต์เห็นไหมใครก็ไม่รู้เห็นไหมครับเนี่ย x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  วิดีโอ x x x นะครับ ต้องหมั่นเข้ามาตรวจสอบนะครับ นี่ดีนะครับว่าเราทำการล็อกเอาไว้ไม่ให้โพสต์ขึ้นมาที่ด้านหน้าเว็บไซต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับ คลิกเสร็จเรียบร้อยเราก็ทำไมครับ ทำการเลือก นะครับ แล้วก็ลบโพสต์นี้อย่างถาวร นะครับเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมี คนไม่หวังดีนะเข้ามาโพสต์นะครับ เพราะฉะนั้นการมีเว็บบอร์ด การมีเว็บบอร์ดก็ต้องทำการดูแลด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านที่ดูแลเว็บไซต์ด้วยนะครับ ว่าการมีเว็บไซต์ก็ต้องมีการดูแลนะลบ คลิกนะครับ ลบโพสต์นี้อย่างถาวรคลิก ต่อไปนะก็จะหายเรียบร้อย หายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในนี้ เว็บบอร์ดก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe เวลามีวิดีโอใหม่มันจะส่งไปแจ้งเตือนให้ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ